ประสบความสำเร็จไปอีกก้าวสำหรับ Dreamcatcher Studio ซึ่งครูนุ่นสรีพรแสงบุญนำและครูเนตรประภัสรากิตติกถากุล ได้ใช้เวลาในการเตรียมงานนานถึง ห้า ปี กับโปรเจกต์ ดี ซี เค Entertainment ที่จะพาน้องๆ ไปเดบิวต์การเป็นศิลปินแบบจริงจัง ไม่ว่าจะเป็นคลาสเวิร์กช็อปต่างๆ คอร์สออดิชั่น และได้ร่วมงานกับค่ายหลายค่ายที่เกาหลี ในสถานที่จริงกับค่ายเพลง อาร์ บี ดับเบิลยู ประเทศเกาหลีใต้ โดยการแนะนำจากมิสเตอร์ฮีจองเซม ที่ครูนุ่นได้ร่วมงานกันมาก่อน ในค่ายโมโนมิวสิก ซึ่งล่าสุดก็จัดงานแถลงข่าวเปิดตัว Trainee โปรเจกต์ DREAM Catcher Training Camp in Korea สองพันยี่สิบสี่ ณ Dream Catcher Studio พระรามเก้า
จริงๆแล้วคิดกันมานานมากๆค่ะว่าอยากจะจัดโปรเจกต์ที่พาน้องๆอ่ะได้ไปหาประสบการณ์จริงๆเพราะว่าเราสองคนน่ะอย่างคุณนุ่นอย่างเงี้ยค่ะก็ทำงาน ค่ายเพลงแบบเบื้องหลังแล้วก็อยากที่จะเอาประสบการณ์ที่ตัวเองทำเบื้องหลังในการสอนศิลปินเนี่ยมาแชร์ให้กับน้องๆที่ เป็นกัลยาณมิตรผู้ปกครองแล้วก็น้องๆที่เรารู้จักส่วนครูเน็ตเนี่ยความตั้งใจที่เราคิดกันไว้คือก็เป็นศิลปินตัวจริงเสียงจริงเช่นเดียวกันเดี๋ยวให้ครูเน็ตเล่าใน part ของครูเน็ตค่ะ
ค่ะก็ครูเนทนะคะเคยเป็นอดีตศิลปินเกิร์ลกรุ๊ปวง Candy Mafia นะคะแล้วก็เคยอยู่ในรายการ The Star สิบสอง ด้วยค่ะ แล้วก็เคยมีประสบการณ์ไปถ่าย เอ็ม วี ที่ประเทศเกาหลีใต้ ร่วมงานกับโปรดิวเซอร์แล้วก็ทีม Makeup Artist Stylist ทั้งหมดที่ทีมเกาหลีทั้งหมดอะค่ะ พอเราได้มีโอกาสเป็นคุณครู แล้วก็เป็นเจ้าของ Dreamcatcher Studio ด้วย พอเราได้มีโอกาสมี connection ที่ประเทศเกาหลีใต้อยู่แล้ว เราเลยอยากจะสร้างโอกาสนี้แล้วก็ส่งต่อให้กับน้องๆ generation ใหม่ๆ ทุกคนให้ได้สานต่อความฝันของเด็กทุกคน แล้วก็สานต่อประสบการณ์ที่เราเคยมีด้วยกันให้สิ่งนี้มันไม่หายไป แล้วก็ยังคงอยู่ต่อไปเรื่อยๆในทุกๆ generation ค่ะ
คุณนุ่นได้ทราบมาจากฮีจงเซมคือฮีจงเซมเนี่ยเป็นเพื่อนร่วมงานกับคุณนุ่นที่ทำงานอยู่ที่โมโนมิวสิกสมัยก่อนเคยเห็นคุณเน็ตเนี่ยได้ทำงานกับของทีมเกาหลีเนี่ยที่ได้รับการฝึกแล้วก็ train อย่างจริงจังมากๆก็เลยชวนคุณเน็ตว่าคุณเน็ตเอาประสบการณ์ที่เราอ่ะได้เคยไปเกาหลีได้เคยไปออกตามรายการต่างๆเอามาแชร์ให้เป็นประสบการณ์ที่ดีเยี่ยมกับน้องๆอีกรุ่นหนึ่งก็คือรุ่นปัจจุบันที่พวกเราได้ร่วมเปิดโรงเรียนกันในนามของ Dreamcatcher Studio ค่ะจริงๆแล้วอ่ะเราคิดโปรเจกต์เนี้ยมาเมื่อห้าปีที่แล้วตั้งแต่เราเริ่มเปิดโรงเรียนใหม่ๆคือพอเราเปิดโรงเรียนปุ๊บเราคิดเลยค่ะว่าคุณเน็ตไป มันถึงเวลาแล้วที่เราจะ มาทำโปรเจกต์ที่ร่วมมือกับ ชาคุณครูแล้วก็ทีมงานชาวเกาหลีกันแต่พอดีช่วงนั้นติดโควิดพอดีเราก็เลยโอเคขอพักไว้ก่อนแล้วก็อุ่นเครื่องกันใหม่แล้วก็ปีนี้เป็นปีที่เรารู้สึกว่าเราพร้อมมากที่สุดละเราก็เลยเริ่มรันโปรเจกต์นี้เกิดขึ้นมาใหม่อีกหนึ่งครั้งค่ะ
ค่ะแล้วเราก็ได้ร่วมงานกับค่ายเกาหลีค่ะ ชื่อว่าค่าย Rainbow Bridge World ย่อเป็น อาร์ บี ดับเบิลยู ค่ะ ก็จะเป็นค่ายของศิลปินดังหลาย ๆ ท่านที่เราคนไทยน่าจะรู้จักกันดีด้วยค่ะ ก็รู้สึกเป็นเกียรติมาก ๆ แล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นโอกาสที่ดีสำหรับน้อง ๆ ลูกศิษย์ของเราทุก ๆ คนที่ได้ไปร่วมเข้าแคมป์ด้วยกันในปีนี้ค่ะ
ความความพิเศษของเราอะค่ะที่เรารู้สึกว่าเราอยากที่จะมอบความพิเศษเนี้ยให้กับน้องๆทุกคนนอกเหนือจากการฝึกคือ train ฝึกแล้วก็ไปใช้ชีวิตเหมือนกับศิลปินที่กำลังจะเดบิวต์ พิเศษสุดๆคือน้องๆจะได้ออกซิงเกิลจริงๆได้รับการผ่านการเดบิวต์จากคุณครูมืออาชีพชาวเกาหลีที่มีประสบการณ์จริงๆซึ่งแคมป์ของเราในครั้งนี้ค่ะเราก็จะทำให้น้องๆกลุ่มแรกของคนไทยที่ได้ไปร่วมงานกับค่ายเพลงยักษ์ใหญ่ อาร์ บี ดับเบิลยู เนี่ยสานฝันให้น้องๆทุกคนได้มีซิงเกิลเป็นของตัวเองแล้วก็จะได้มีเป็นสตรีมมิ่งที่สามารถ
เป็นซิงเกิลที่มีสตรีมมิ่งในทุกๆแพลตฟอร์มค่ะ คือกลับมาในประเทศไทยเขาก็จะมีเอ่อเป็น
ซิงเกิลเป็นเพลง
ใช่ค่ะ เป็นเอ่ออัลบั้มเหมือนเป็น packaging ที่แบบกลับมาเป็นที่ระลึกให้กับตัวเองได้ด้วย แล้วก็ยังมีเพลงในออนไลน์แพลตฟอร์มทุกแพลตฟอร์มในประเทศเลยค่ะ การไป training ครั้งนี้ค่ะ จะได้มี เอ็ม วี Production มี Music Director มี เอ็ม วี Director เป็นชาวเกาหลีทั้งหมด รวมถึง Makeup Artist Hair Stylist ทุกทุกทีมงานทุกคนเป็นชาวเกาหลีหมดเลยค่ะ โปรเจกต์ DREAM CATCHERS Training Camp in Korea สองพันยี่สิบสี่ นะคะ เป็นครั้งแรกเลยของ Dreamcatcher Studio ที่ได้ร่วมงานกับฮีจงเซมนะคะ แล้วก็ร่วมงานกับค่ายที่ประเทศเกาหลีใต้ ชื่อค่ายว่า อาร์ บี ดับเบิลยู Rainbow Bridge World นะคะ เป็นเด็กไทยกลุ่มแรก เก้า คนนะคะ ที่จะได้ไปเดบิวต์ไปทำซิงเกิลจริงๆ ไปเปิดประสบการณ์จริงๆ ที่ค่าย อาร์ บี ดับเบิลยู นะคะ ก็อยากให้ทุกคนฝากติดตาม แล้วก็เป็นกำลังใจให้เด็กๆทุกคนนะคะ สามารถติดตามข้อมูลต่างๆนะคะ ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ดรีมแคชเชอร์สไทยแลนด์ ดอท คอม ค่ะ เพราะว่าเราจะไม่ได้ทำแค่ครั้งเดียว เราจะมีแคมป์แบบนี้ในทุกๆปี แล้วก็สิ้นปีนี้ก็น่าจะต้องมีอีกรอบหนึ่งค่ะ ก็อยากให้ทุกคนติดตามหรือว่าใครที่พลาดการไป train ด้วยกันในแคมป์นี้นะคะ ก็อยากให้ติดตามกันเพราะว่ามันเป็นแคมป์ที่แบบอยากให้ทุกคนได้ไปนะคะ ค่ะ ก็รอติดตามกันได้ แล้วก็หวังว่าจะได้เจอกับทุกคนในแคมป์หน้าๆที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ